เบิ่งหยังอย่าเบิ่งไกลเกินใจเจ้าของ ถ้าเบิ่งเข้ามาหาใจเจ้าของมันรู้จักขอบเขตที่ควรปฏิบัติ มีการแสดงออกต่างๆหรือยังไงมันรู้จักว่า ชีวิตปัจจุบันควรเฮ็ดอิหยังบ้าง ในวัยที่มันแต่ละคนก็วัยมากแล้ว ควรเอามาทำบุญสละทานสวดมนต์ไหว้พระเจริญเมตตาภาวนา ถ้าจะไปกุกกุกกลัวกลัวไม่แต่ดิ้นรนแสวงหา คิดหมกมุ่นจากคดีโลก จะเอาจะได้ทุกสิ่งทุกอย่าง จะ แสวงหาทุกอย่าง จะเอาทุกอย่างได้ดังใจ ภาษาพระพุทธเจ้าคือมืดมิดปิดตา ก็คืออยู่ในโลกนี่ล่ะ แต่บ่เห็นทางธรรม ถ้ารู้จักว่าเออเราควรจะทำบุญสละทาน รักษาศีลสวดมนต์ไหว้พระ เจริญเมตตาภาวนา อันนี้คือตาสว่างเกิด ความทุกข์ความจนความยากความลำบากเป็นสิ่งประจำโลกเรา ถ้าจะเอาพวกนั้นมาเป็นอุปสรรคมาเป็นปัญหามาเป็นแนวขัดขวาง ความทุกข์ความยากความลำบากความจำเป็น มันจะเป็นเงาติดตามตัวไป ในโลกหน้านั้น ถ้าได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก็ยังใครเลย ถ้าไปอยู่โลกอื่นล่ะอบายโลก ถูก จองจำด้วยอำนาจของกรรม กรรมเนี่ยมันเป็นตัวจองจำ ถ้ากล่าวภาษาเมื่อมนุษย์เท่ากรรมคือความคิด คิดอันใดความคิดก็จองจำแบบนั้น เปลี่ยนเป็นกายกรรมวจีกรรม ผลักออกจากมโนกรรม ความคิดเป็นกรงขังความคิดเป็นแนวกักขังความคิดเป็นแนวปิดกั้น ทะลุความคิดเจ้าของมาได้เลย ทะลุออกมาได้ มาทะลุออกมาได้กจิตกรงขังในความคิดเจ้าของ ก็จะต้องอยู่แบบนั้นล่ะ โลกนี้ก็อยู่แบบนี้ไปโลกหน้า ก็อยู่แบบดวงวิญญาณที่ติดขัดขัดข้อง มีอุปสรรคมีปัญหา ทุกข์นะพวกเขา ทุกข์ในแดนมนุษย์นี่ทุกข์ยังมีอิสระนะ ถ้าทุกข์แดนอื่นนี่โอ้โหทุกข์บ่มีอิสระเลย เพราะว่ากรรมเป็นเจ้านายบังคับ เช่นไปเสวยกรรมเป็นสัตว์นรกกรรมเป็นเจ้านายบังคับ เสวยกรรมเป็นเปรตวิสัยกรรมก็เป็นเจ้านายบังคับ เสวยกรรมเป็นพวกผีพวกสัตว์นรกพวกอสุรกาย อันนี้กรรมเป็นตัวบังคับ ดังนั้นเรื่องลึกลับซับซ้อนของจิตวิสัยเนี่ย มันลึกลับมาก แล้วก็มันมีอำนาจมาก พวกเขาคือกันว่านี่วันพระน้ำเหตุบุญ อุทิศเด้อบุญพวกเขาให้พ่อให้แม่ให้ปู่ให้ย่าให้ตาให้ยายให้เจ้ากรรมนายเวรเขา ผู้ที่เพิ่นตกระกรรมลำบากเยอะนะ เยอะมาก ดังนั้นวันพระแบบนี้ระลึกถึงเพิ่นเด้อผู้ตายไป อยู่ภพใดภูมิใดมาเอาบุญ มาเอาบุญจากพวกเขาเฮ็ดนี่ละ สวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิเจริญเมตตาภาวนา อุทิศให้เพิ่น อันนี้คืออำนาจของบุญนะ ผู้เฮ็ดก็ได้รับดวงวิญญาณต่างๆก็ได้รับ นี่คือความมหัศจรรย์ของพระศาสนา คือสอนในสิ่งที่ทั้งตาเห็นได้ทั้งตาเห็นบ่ได้ ตาเห็นได้ก็คือในละ พระพุทธเจ้าฉลาด ยกเรื่องความแก่ความเจ็บความตายเพราะตาเห็นได้ไง แต่บอกว่ามันถูกเด้อถูกในอริยสัจ ถูกสมุทัยนิโรธมรรคนิโรธมรรคมันอยู่พี่มันอยู่ที่ความเกิดมาเนี่ยมีแก่มีเจ็บมีตาย มันสอนแนวสัมผัสอะไรก่อน เราให้พวกเขาฟังเพื่อเป็นคติธรรมว่า จิตวิญญาณที่เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารเนี่ยลึกลับมากไปสูงก็มีไปต่ำก็มี ไปบวกก็มีไปลบก็มี